ภาพัดทอง คุณธัญภาพัดทองอ่ะจากอำเภออะไรคะคุณพี่ หนองกี่นะคะ จากอำเภอหนองกี่บุรีรัมย์ของเรานี่เองนะคะ ที่สองคุณแพรนภาพรเงินค่ะ จากอำเภอ จากโรงพยาบาลโนนดินแดงค่ะคุณหมอ คุณหมอยอดเยี่ยมมากคุณหมอเป็นตัวอย่างในการรักษาสุขภาพ ที่สามคุณนริสานาคินชาติค่ะ จากอำเภออะไรคะคุณพี่ จากอำเภอนางรอง คุณนัดดานุ่มนวลศรีค่ะลำดับที่สี่ค่ะ จากอำเภอละหารทรายโอ้รายการนี้กระจายไปทุกอำเภอทุกหย่อมย่าเลยนะคะเนี่ย และ ลำดับที่ห้าคุณพิมพรัตน์เจียกระเชโคกรวดค่ะ จากอำเภอนางรอง